ประชาธิปไตย การปกครองที่ได้รับการยอมรับว่า สามารถสร้างสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียม
Well, I think let's
ให้กับ ประชาชนได้
talk about taxes because I think
สูงสุด
I'll believe it, but that is not.
และประเทศไทยเป็นเพียงไม่กี่ประเทศที่มีการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ กว่าที่พวกเราชาวไทยจะได้ประชาธิปไตยมาเฉกเช่นทุกวันนี้ บรรพบุรุษต้องสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อคงไว้ซึ่งอิสรภาพเสรีภาพความเป็นไทย พวกเราผ่านเรื่องราวอะไรกันมาบ้าง พวกท่านอยากรู้ไหมล่ะ กระผมจะเล่าให้ฟัง กระผมนะเป็นใครไม่สำคัญ สำคัญเพียงแต่ กระผมเฝ้ามองเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหล่านี้มันเนิ่นนาน ผ่านกาลเวลามาหลายยุคหลายสมัย การปกครองระบบเก่าจากไป การปกครองระบบใหม่เข้ามาแทนแต่ก่อนจะไปท่องโลกการปกครองของไทย ขอให้ทุกท่านใส่แว่นเหมือนกระผม เมื่อทุกท่านพร้อมกันแล้ว ออกเดินทางไปกับกระผมได้เลยครับณอาณาจักรสุโขทัย เมืองที่ได้ชื่อว่า รุ่งอรุณแห่งความสุข เจริญรุ่งเรืองด้วยอารยธรรมจนสามารถประดิษฐ์อักษรและภาษา ในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช กษัตริย์อยู่ในฐานะพ่อเมือง ปกครองดูแลราษฎรเปรียบเสมือนพ่อปกครองลูก ครั้นอาณาจักรขยายใหญ่ออกไป ในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรือง พระองค์ได้ยึดถือนำศาสนามาปรับใช้สมกับสมัญญานามของพระองค์ว่าธรรมราชา ดินแดนแห่งราชวงศ์พระร่วงเจ้า สงบร่มเย็นจนสิ้นยุคสมัย อาณาจักรหนึ่งเสื่อมถอย อาณาจักรใหม่ย่อมเกิดขึ้น เมื่อเวลาล่วงผ่าน สุโขทัยถูกรวมกับกรุงศรีอยุธยา เมืองราชธานีที่พระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนาศูนย์กลางอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ เจริญรุ่งเรืองกว่า 417 ปี อาณาจักรแผ่ไพศาล ประชากรเพิ่มจำนวน ทำให้อยุธยายึดรูปแบบการปกครองแบบราชาธิปไตย กษัตริย์อยู่ในฐานะของสมมุติเทพ ทรงเป็นทั้งเจ้าชีวิตของประชาชน และมีพระราชอำนาจเป็นล้นพ้น ทรงว่าราชการแผ่นดินผ่านเหล่าขุนนางสี่ฝ่าย และพัฒนาต่อเนื่องในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เพิ่มการบริหารงานขึ้นอีกสองฝ่าย คือ สมุหานายก สมุหกลาโหม นับว่าอาณาจักรมีความเจริญรุ่งเรืองจนถึงขีดสุด มีประชากรเกินหลักล้านคน และยังเป็นศูนย์กลางทางการค้าของภูมิภาค ก่อนจะแพ้สงครามและเสียเอกราชให้กับพม่า พระเจ้าตากสินมหาราช กษัตริย์บนหลังม้า ได้คืนอิสรภาพให้กับชาวสยาม ก่อนที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นใหม่ ที่บริเวณฝั่งตะวันตกของที่ราบลุ่มปากแม่น้ำเจ้าพระยา ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแห่งราชวงศ์จักรี ทรงสร้างราชธานีใหม่ นามว่า กรุงเทพมหานคร และทรงประมวลกฎหมายขึ้นใหม่ เรียกว่าตราสามดวง ด้วยพระปรีชาสามารถ สยามประเทศจึงได้ขยายอาณาจักรกว้างใหญ่ และเจริญด้วยศิลปวัฒนธรรม อีกทั้งยังมั่งคั่งรุ่งเรืองจากการค้าขายกับต่างประเทศ สยามจึงตกเป็นเป้าของชาติเจ้าอาณานิคมตะวันตก ที่ต้องการจะครอบครอง ยึดเป็นเมืองขึ้นเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ดังนั้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จประพาสยุโรปถึง2 ครั้ง นับเป็นการดำเนินกุศโลบายทางการเมืองระหว่างประเทศครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ เพื่อผูกมิตรกับประเทศมหาอำนาจในยุโรป ไม่แค่นั้น ยังได้ทรงนำวิทยาการความรู้และระบบการปกครองที่ทันสมัยมาปรับใช้ ปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่ ทำให้ประเทศเจริญรุดหน้าทัดเทียมนานาอารยประเทศ สยามจึงเป็นเพียงประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ที่รอดพ้นไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตก และการวางรากฐานที่สำคัญที่สุด นำพาสยามเดินทางเข้าสู่วิถีแห่งประชาธิปไตยในช่วงเวลาต่อมา คือพระราชบัญญัติเลิกทาสรศ. 124 พระองค์ทรงมอบสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานแก่พระสกนิกรชาวสยาม จากปัจจัยภายในประเทศและภายนอกประเทศ เริ่มส่งสัญญาณถึงสิ่งใหม่ แนวคิดประชาธิปไตยเริ่มแพร่หลายในหมู่ผู้มีการศึกษา การปฏิวัติจีน การปฏิวัติรัสเซีย ปัญหาเศรษฐกิจถดถอยหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้ววันนั้นก็มาถึง วันที่สยามถึงคราวต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 เวลาย่ำรุ่ง คณะราษฎรได้กระทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศ จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยได้สำเร็จ โดยยึดหลัก 6 ประการ กอบกับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะมอบประชาธิปไตยอยู่ก่อนแล้ว และทรงเล็งเห็นถึงประโยชน์ส่วนรวมและประชาชนชาวสยามเป็นสำคัญ ทรงยอมรับการเปลี่ยนแปลง และพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2475 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรก ดังสาระสำคัญระบุไว้ในมาตรา 1 อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย ไม่นาน หลังจากนั้นจึงเกิดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสเป็นครั้งแรก แม้การเลือกตั้งมิใช่ทั้งหมดของระบอบประชาธิปไตย แต่ก็ถือเป็นการแสดงออกถึงการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชน ในอีกหลายสิบปีต่อมา เส้นทางประชาธิปไตยไม่ได้ราบรื่นนัก นับตั้งแต่การทำรัฐประหารครั้งแรกเรื่อยมา จนถึงการเมืองยุคเผด็จการเข้าสู่อำนาจ ถือเป็นยุคมืดของประชาธิปไตยไทยอย่างแท้จริง ภายใต้ระบอบทหาร สฤษดิ์ถนอมประภาส เกิดช่องว่างระหว่างราชการกับประชาชน มีการทุจริตคอร์รัปชันอย่างกว้างขวาง การผูกขาดอำนาจโดยผู้นำในขณะนั้น และที่สำคัญที่สุดคือปฏิเสธการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน การลุกขึ้นต่อต้านรัฐบาลของนักศึกษา ปัญญาชน และประชาชนชาวไทยจึงเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 และต่อเนื่องด้วยเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 จนถึงเหตุการณ์ที่ประชาชนเคลื่อนไหวประท้วงรัฐบาล ต่อต้านการสืบทอดอำนาจของรสช.ในเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ 2535 กระผมอยู่ตรงนี้ ได้เห็นการเรียกร้องประชาธิปไตย การสูญเสีย บาดแผล คราบเลือดและน้ำตาของประชาชน คนไทยเจ้าของอำนาจที่แท้จริง จากการต่อสู้อันยาวนาน ในที่สุดคนไทยก็ได้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน พุทธศักราช 2540 และมีองค์กรอิสระเกิดขึ้นมากมาย ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 กกต.ปปช.คตง.ผู้ตรวจการแผ่นดิน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครอง มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ เพื่อรักษาประโยชน์ของแผ่นดิน คุ้มครองสิทธิเสรีภาพ พิทักษ์ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของบุคคลหรือประชาชน แต่ก็ยังเกิดการครอบงำองค์กรทางประชาธิปไตยและองค์กรอิสระ ควบคุมสื่อมวลชน ทำให้ไม่เกิดการตรวจสอบตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ส่งผลให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองในเวลาต่อมา เกิดการชุมนุมของผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลในหลายช่วง เพื่อเรียกร้องหาประชาธิปไตยที่แท้จริงต่อไป แต่การต่อสู้ของประชาชนก็ไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้ ภายหลังการรัฐประหารปี 2549 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ก็เกิดขึ้น เป็นกฎหมายไทยฉบับแรก ที่ได้จัดให้มีการลงประชามติ เพื่อขอความเห็นชอบจากประชาชน แต่คนไทยเกิดความแตกแยกและขัดแย้งกันในเชิงความคิดเห็น บ้างแบ่งออกเป็นกลุ่ม บ้างแบ่งสี เลือกข้าง เลือกฝ่าย บางครั้งก็ชุมนุมกันโดยสงบ บางครั้งก็จบลงด้วยการปะทะ การเมืองไทยในวิถีของประชาธิปไตย อะไรคือความถูกต้อง ขาวหรือดำ ทุกวัน ประวัติศาสตร์จะถูกเขียนขึ้นใหม่ อนาคตประชาธิปไตยจะเป็นอย่างไร อยู่ในมือของชาวไทยทุกคนที่มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกันในการกำหนดอนาคตของประเทศ เพียงแค่คุณต้องทำความเข้าใจ และเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมือง ใช้สิทธิเลือกตั้ง รักและหวงแหนสิทธิเสรีภาพของตัวเอง และที่สำคัญ ต้องเห็นผลประโยชน์ของชาติของส่วนรวมเป็นสำคัญ กระผมเชื่อว่า เพียงเท่านี้ คนไทยก็ยังคงมีความหวัง และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม อนาคตที่สดใสของประชาธิปไตยไทย จะยังคงรอพวกเราอยู่
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย